สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโป๊ดมาไลฟ์นานๆจะไลฟ์สักทีนะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือด้วย ซึ่งโป๊ดไม่ได้สันทัดเลย ถ้ามีใครเข้ามาดูแล้วมีคอมเมนต์แล้วโป๊ดไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบ ให้อภัยกันด้วยนะ หรือไม่ก็บอกด้วยว่าทำยังไงนะคะ วันนี้นี่ตื่นมาแต่เช้านะคะ หิมะท่วมท้นนะคะโป๊ดให้ดูจากหน้าต่างก่อนนะโป๊ดจะทำ landscape ต้องทำไม่เป็นอีกต่างหาก ข้างล่าง มีมนุษย์ผู้ชายหนึ่งคนกำลังกวาดหิมะนะจ๊ะ <laughs> เออมันแชร์ใน Facebook ไม่ได้เดี๋ยวขอแชร์ใน ไลน์ก็ได้วะ ไลน์ ไลน์ เรามีเรามี ไลน์ ให้แชร์รำคาญหน่อยนะ เพราะว่าโบ๊ทอะทำจากมือถือไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างให้ดู เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างให้ดู โอ้ยลมแรงมากเลยทุกคนเห็นไหม ทำเป็น landscape ก็ไม่เป็นอะจ๊ะ แล้วอยากจะแชร์ใน Facebook ด้วยอ่ะ อ่ะเขามาตรงนี้แล้วนะ เจ้าของบ้านเนี่ย เห็นเรืองเรืองลางนะ เดี๋ยวพาออกไปดู เดี๋ยวพาลงไปดู พาลงไปดูข้างล่างนะ ตอนนี้ต้องลงไปข้างล่างแล้วก็ต้องใส่เสื้อใส่รองเท้าด้วย ยังไม่มีใครมาเล่นอยู่คนเดียวก่อนนะจ๊ะ สักครู่สักครู่ ใส่เสื้อก่อนนะ ตอนนี้อยู่ใน ห้องน้ำข้างล่างนะคะ ขอใส่เสื้อแป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มีนัดเอามินิคูเปอร์ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์โตโยต้าข้างๆบ้าน โทรไป <laughs> สองรอบ มิสเตอร์โทรไปสองรอบโอโทรไปรอบหนึ่ง ปิดจ้ะ ไปไม่ได้ เพราะว่าหิมะท่วมท้นศูนย์ก็เลยปิด เราไม่ได้เอามินิคูเปอร์ไปที่ศูนย์มินิคูเปอร์หลายปีแล้ว เพราะว่าไกลมิสเตอร์ไม่อยากไป ก็เลยส่งที่ศูนย์โตโยต้าข้างบ้านใกล้ดี นี่แหละ สี่นาที <laughs> ไม่มีใครมาเลยคุยคนเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไมไม่อยากทำไลฟ์บ่อยๆ เพราะว่า ไม่มีคนดู มีคน ดู อยู่คนเดียวคือตัวเอง <laughs> ไปใส่รองเท้าใส่เกิบกันนะจ๊ะทุกคน อ่ะให้ดูหลังบ้านก่อนหลังบ้าน หนาเตอะเลย ขาวไปหมดเลยนะจ๊ะ อ่าไป ใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอก จริงๆอ่ะไม่อยากใส่แว่นนะ <laughs> แต่ถ้าไม่ใส่แว่นแล้วควบคุมโทรศัพท์มือถือไม่ได้ มองไม่เห็น ใส่รองเท้าก่อนนะคะ รองเท้าอ่ะเดี๋ยวให้ดูเกิบ นี่รองเท้าก็ต้องใส่ของหิมะนะทุกคน ถ้าใส่ธรรมดาเดี๋ยวเดินไม่ได้ มิสเตอร์น่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย เตอร์เสร็จแล้วเราก็ไม่เป็นไรเราก็ออกไปเล่นได้นะ นี่ไงมิสเตอร์ก็เข้ามาแล้ว อยู่ดัน โอ้ยหนาวมาก เย็นเฉียบเลยอ่ะ โอ้ลมเฉียบเฉียบเฉียบเลย โอ้ย อืม ต้องใส่ถุงมือด้วยดีกว่าไหม อ๋อ gonna move the car โอเค โอ้ย หนาวชิบเป้งเลย อ่ามีคนดูแล้วหนึ่งคนเฮ้เล่ <laughs> ใครไม่รู้ เอ็กหรือเปล่า ไม่มีใครดู ก็บ้านน้ำลายอยู่คนเดียว <laughs> รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปข้างนอก โพสเปลี่ยนถุงมือดีกว่า ใส่คู่นี้แล้ว มันแตะ มันแตะตัวจอไม่สะดวก ต้องใส่คู่นี้ นี่ต้องใส่คู่นี้ มันเห็นนิ้ว นี่มันแตะ มันถึงจะแตะสะดวก นี่เวลาหนาวมันก็ขดนิ้วเอาขดนิ้ว โอเค อ่า ไปข้างนอกกันจ้า นี่สภาพ โอ้ยหนาวเน็บเน็บหนาว โอ้ยลมพัดแรงด้วย พี่เตอร์เขากวาดไป หมดไปทางเดินแล้วมั้ง จริงๆมันต้องมีเกลือโรย ไม่รู้มีเปล่า นี่โอ้โหลมพัด โอ้ยตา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 ย โอ้ยหนาวหนาวนี่ขาวไปหมดเลย ขาวโพลนเลยจ้า นี่หลังบ้านนะ โอ้ยโหลมออกปาก โอ้ยบดหนาวเพราะว่าบดไม่ได้ใส่กางเกงหนาว ไม่ได้ใส่กางเกงอุ่นด้วยอ่ะ เป็นเป็นกางเกง กางเกงหน้าอ๋อเกงร้อน กางเกงใส่นอนกางเกงร้อน โอ้ยลมพัด ไม่มีใครมาดูเลย <laughs> เล่นอยู่คนเดียว เออ นี่ก็กวาดแค่นี้ นี่มันก็หนาเหมือนกันนะ ประมาณกี่นิ้วอะ ประมาณสัก สามนิ้วได้ โอ้ย อ๋อเขาเขาเขาทำทางเดินเรียบร้อย นี่เรียบร้อยเสร็จสรรพ นะจ๊ะ แล้วก็ ตรงนี้เล็กน้อย ก็ตรงนี้นิดนึง โอ้โห หนาวชิบเป้งเลย อ่าถ่ายย้อนกลับไป นี่นะคะ หน้าบ้านของเรา โอ้ย ไม่มีใครมาดูเลย มาดูหน่อยเร็ว ที่ไทยน่าจะประมาณห้าทุ่มไหม อืมนี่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  อันนี้ข้างบ้าน นี่ข้างบ้านเอ้ยหนาวเว้ย นี่ นี่โหยโหยหนาวเหน็บเหน็บหนาว อยู่นานไม่ได้นะหนาวมาก โอ้ยลมพัดแรงมากบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้นลมพัดแรงแรง มาดูฝั่งนี้บ้างนี่นี่นี่โอ้ย ขาวเวอร์ ขาวเวอร์วังลมพัดแรงด้วยเข้าบ้านดีกว่า เท่านี้แหละ เดี๋ยวไลฟ์จะหายไปจะเหลือแต่วิดีโอเท่านั้นนะจ๊ะทุกคน นี่นี่ไอ้วิเตอร์ก็กวาดรถอยู่ แล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไง โอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่ง Hello Hello everybody Hello everybody รถจอดไว้ข้างนอกอ่ะเขาต้องขูดออกไม่งั้นแล้วเนี่ยทิ้งไว้ นานแล้วจะกลายเป็นน้ำแข็งมันจะขูดยาก วิเตอร์ก็เลยขูดไว้ก่อน ขูดไว้แล้วก็เอาไอ้ตัวที่กันน้ำฝนขึ้นด้วย เวลา สายๆมันจะได้ละลายง่ายหน่อย นี่นะคะหิมะท่วมท้นนะคะทุกคน หนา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  มันยังร่วนๆอยู่นะ มันยังไม่แข็งปั้นเป็นตุ๊กตาหิมะไม่ได้นะ ยังร่วนอยู่ ตุ๊กตาหิมะต้อง แข็งๆหน่อย แค่นี้ จริงๆเราต้องช่วยเขาตักตรงนี้ออกอะ แต่ว่า <laughs> ไม่อยากช่วยอะหนาว แต่เขาตักตรงทางเดินหน้าบ้านได้แหละอย่างเงี้ยตักออกแล้ว โอเคเท่านี้แหละไปละ บ๊ายบายทุกคนสวัสดี